ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับอยู่กับคลิปชูเสื้อละครับซัมเมอร์สองพันยี่สิบเอ็ดใน อี พี ที่ เจ็ด นะครับแต่ก่อนอื่นจะไปชมคลิปการฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก Channel คนคอบอลล่ะครับ ชูเสื้อละครับกลับสเปนไรอันลาไบรตันซบโซเซดาดเรียบร้อย แมทธิวไรอันอดีตนายทวารสัญญาเช่าของอาร์เซนอลได้กลับไปลุยเวทีลาลิก้าสเปนอีกครั้งนะครับโดยล่าสุดย้ายจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปซบเรอัลโซเซดาดเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเรอัลโซเซดาดทีมดังจากศึกลาลิก้าสเปนประกาศยืนยันการคว้าตัวแมทธิวไรอันผู้รักษาประตูเลือดออสซี่มาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับให้เจ้าตัวสวมเสื้อหมายเลขสิบสามอย่างไรก็ตามครับเรอัลโซเซดาดไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของสัญญานะครับรวมไปถึงเรื่องของค่าตัวด้วยแต่ตามรายงานข่าวระบุว่าอดีตนายทวารบาเลนเซียวัย ยี่สิบเก้า ปีจะหลดปากกาสัญญากับทีมดังแห่งแคว้นบาสถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม และก็มีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีนะครับทั้งนี้ไรอันอยู่กับไบรตันมาเป็นเวลา สี่ ฤดูกาลลงเล่นให้กับทีมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นัดโดยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาถูกปล่อยตัวให้กับไอ้ปัญญาอาร์เซนอลยืมใช้งานแหละครับแล้วก็ได้ลงเล่นไปทั้งสิ้น สาม เกม ชูซะแล้วครับทางการโรม่าประกาศคว้าตัวปาตริซิโอจากวูฟแฮมตัน ลุยปาตริซิโอในทวารฝีมือดีชาวโปรตุเกสกลายเป็นสมาชิกใหม่ของ ไอ เอส โรม่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับพร้อมเปิดใจตื่นเต้นสุดๆที่จะได้ร่วมงานกับกุนซือโชเซ่มูรินโญ่ล่ะครับ ไอ เอส โรม่าทีมชั้นนำแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศยืนยันการคว้าตัวลุยปาตริซิโอผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สอย่างเป็นทางการนะครับโดยสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลา สาม ปีสำหรับค่าตัวรวมโบนัสของนายทวารวัย สามสิบสาม ปีอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรล่ะครับหรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ล้านบาทและการย้ายมาเฝ้าเสายังถิ่นสตาดิโอโอลิมปิโกครั้งนี้ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่ยอดกุนซือเพื่อนร่วมชาติล่ะครับโรม่าเป็นสโมสรใหญ่และถือเป็นความท้าทายครั้งใหม่สำหรับผมด้วยผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ช่วยทีมและล่าความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้สำหรับโชเซ่มูรินโญ่นั้นเรากำลังพูดถึงโค้ชที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งและผมก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยที่จะได้ร่วมงานกับเขาและพร้อมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือทีมปาตริซิโอซึ่งจะได้สวมเสื้อโรม่าหมายเลขหนึ่งเปิดใจ ชูสละครับแปเชประกาศคว้าตัวดอนนารุม่าร่วมทัพเรียบร้อย ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงจัดการเปิดตัวจานลุยจิ ดอนนารุม่ายอดผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีในฐานะนักเตะคนใหม่ของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยด้านจีโจ้ปลื้มสุดๆที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรล่ะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดสโมสรในศึกลูกหนังเวทีลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศคว้าตัวจานลุยจิ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูจอมหนึบทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยสัญญาร่วมงานกันถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ทางนี้ดอนนารุม่าได้หมดสัญญากับเอซีมิลานหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมานะครับและล่าสุดเพิ่งช่วยทีมชาติอิตาลีผงาดคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากที่แอสซูรี่ชนะโดยจุดโทษอังกฤษไป สาม ประตูต่อสอง จากการเสมอในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ผมดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ผมอยากคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดกับปารีสและสร้างความสุขให้กับแฟนๆ ในทวารป้ายแดงของแปเอสเชเจ้าของเสื้อเบอร์ ห้าสิบ เปิดใจนะครับสำหรับในช่วงซัมเมอร์นี้แปเอสเชได้แข้งชั้นยอดมาร่วมทัพเพียบและเสียเงินไปเพียงแค่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทเท่านั้นไล่ตั้งแต่จอร์จินโญ่ ไวนาดุมที่ได้มาฟรีจากลิเวอร์พูลอัชราฟ ฮาคิมีค่าตัวรวมโบนัส เจ็ดสิบ ล้านยูโรได้มาจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับเซคิโอ ลามอสแบบฟรีเอเจนต์จากเรอัลมาดริดและก็ล่าสุดเป็นดอนนารุม่าฟรีเอเจนต์จากทางด้านของ เอ ซี มิลานล่ะครับโดยตามรายงานข่าวระบุว่าดอนนารุม่าได้รับค่าเหนื่อยปีละ สิบ ล้านยูโรครับหรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสอีก สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านบาทนะครับหากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม